แม่น
เริ่มนะครับ ทีมแรกที่คว้าตั๋ว สิบหก ทีม ใบแรกนะตั้งแต่ก่อนเที่ยงนะฮะ Energy Play Girl X นิลพัฒน์เก้าสี่ บายมาดามฟางครับ อ่าเดี๋ยวเรียนเชิญน้องสักคนมาถือ ถังน้ำแข็งหน่อยฮะ
น้องน้องน้องไปถือถังน้ำแข็ง
เอ่อพิตตี้สักคน น้องเชียร์เบียร์ฮะน้องเชียร์เบียร์เชิญหน่อยฮะคนหนึ่งครับสร้างสีสันให้หน่อย
น้องน้อง
มาละเซงานให้คุ้ม
ถือถัง
ถังนี้จะถือถัง ถังอันดับหนึ่งนะฮะส่วนอันดับสองเราจะจับประกบเข้าไปนะครับ
เออน้องอยู่ให้น้องไปอยู่น้องว่าไป
สายเราไขว้เรียบร้อยครับตั้งแต่รอบ สิบหกทีมจนถึงรอบชิงชนะเลิศครับจะไม่มีการจับแล้วนะฮะทุกทีมจะไม่มีเสียเปรียบในเรื่องของเวลานะครับรอบรองตีพร้อมกันรอบแปดตีพร้อมกันครับไม่มีทีละคู่นะฮะ
น้องว่าน้องว่าไป
เชิญครับน้องนิดนึง
มันอันนี้มากไม่ได้
อ๋อเมียประธานทีมหนึ่งจองหนึ่งบัวไปแล้ว
จริงๆ
ฮะ กับแอร์แสงนั่นแหละ เขาจองแล้วเขาเอาหนึ่งไอ้
โอ้โห
ไอ้กุญแจออกมาแล้ว
วันพุธที่ผ่านมาเนี่ยเอาแค่จับฉลากก็สนุกกันแล้วมาดามเนาะ
ไปข้างในเลยค่ะเชิญในทางนี้ก็ได้ไปเข้าไปเลย
นี่ยังมาลุ้นอีกเหรอ เขารอบแล้วนี่ก็จบไปหมดเลย
นิดเดียวนิดเดียว
ฝ่ายจัดคุณจะทำ ทำร้ายจิตใจทีมแข่งขันขนาดไหนครับอ่ะเดี๋ยวจับไว้สูงๆนะนะหนูนะสูงๆนะเย้ใครล้วงนะ สูงๆอ่ะ ทีมแรกครับ Energy Pure Girl นิลพัฒน์เก้าสี่บายมาดามฟางครับเชิญฮะ
เอ้าเจ้าเขาที่สอนสมอ
จับให้ทีมตัวเองครับ ทีมแรกครับล้วงคนๆหน่อยครับ ทีมแรกครับอันดับหนึ่ง
วางว่าจะไปอยู่สายไหน
น่าน่าจะใช่น่าจะใช่
ได้หมายเลข หมายเลขหนึ่งโอ้โห โอ้โหสนามหนึ่งคู่แรกครับโอ้โหหมานจริงๆฮะ เก็บไว้ เราได้ทีมแรกครับ ใน การน็อกเอาท์นะและเป็นเอจี้นิลพัฒน์เก้าสี่ฮะ ทีมต่อไปครับหักปากกาเซียนมาแล้วนะฮะ มามืดครับ ประชุมทีมกับผมถึง หกทุ่มทุกวันนะฮะนาตายแคมปิ้งก็เชิญนะโอ้โห
โอ้
อันนี้เขาไม่ได้ให้ใต้ทีมใต้โต๊ะไปจัดเนอะ โอ้เสียแขกครับดูแลทีมเองครับเนี่ยฮะแต่อีกทีมนึงครับแต่ว่าเป็นผู้จัดการทีมอีกทีมครับ
ครับ
นาตายแคมปิ้งครับ
นาตาแคมปิ้ง
จะได้ เบอร์ไหนฮะ number สิบเอ็ดครับ
โอ้
สิบเอ็ดด้านล่างนะฮะสายล่างนะฮะ สิบเอ็ดสายล่างนะครับ
แขกรอบแปดเจอไผ
อันดับหนึ่งไปฮะอีกหนึ่งทีมเต็งครับ
รอบแปดเจอไผ
ทีมน้องใหม่ไฟแรงฮะคว้าแชมป์รายการล่าสุดที่พานานะฮะรวบรองแชมป์ที่ทุ่งหนองพอก รวมไปถึงการได้รองแชมป์ฟุตซอลด้วยครับ เอ เอส United ครับเรียนเชิญนะ
ต้องให้หลายๆเลยผู้เจ็บผู้เจ็บ
ได้หมายเลขเก้าครับ เอ เอส United ได้หมายเลขเก้านะฮะ
หลายลูกหลายลูกเลย
อันดับหนึ่งที่ต่อไปครับ เต็งหนึ่งของรายการเลยผมยกให้เป็นเต็งหนึ่งนะฮะเวสสวัสดิ์เอ็กซ์ซุปเปอร์ดีบายมาดาพัฒน์นครพนมครับเชิญนะ เวสสวัสดิ์ครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นในไลฟ์นะครับเวสสวัสดิ์ไม่อยู่ผมจะให้ตัวแทนนะครับ อ่าเดี๋ยวขอตัวแทนหนึ่งท่านนะใครใครก็ได้อ่ะ ไม่ผมอยากให้มีส่วนร่วมอ่าโอเคได้ครับเขาขอว่าจับมันหมานเลย <laughs> ชกดีๆนะครับตาชกดีๆนะ ตัวแทนเวสสวัสดิ์นะครับตัวแทนเวสสวัสดิ์นะครับ
เวสสวัสดิ์นะฮะตัวนี้เวสเวสสวัสดิ์นะครับ
ได้ number five
เลขห้านะครับ
เบอร์ห้าครับเวสสวัสดิ์ ได้หมายเลขห้าฮะ ไว้สายมีโอกาสเจอ Energy เพเกิลรอบรองชนะเลิศนะครับสายบนอยู่บนสายล่างอยู่ล่างนะฮะ
ว้าว
ก็เป็นเส้นทางต้องมาตัดกันเองแล้วนะครับ ทีมต่อไปครับโอ้โห ผมไม่อยากจะเชื่อนะว่าพวกเขาเนี่ย
จับแล้วครับส้ม
จะเข้ารอบกันได้
<laughs> เลขห้านะ
คือตอนแรกนึกว่าเขาจะมามาเที่ยว เห็นพี่สิบกับพี่หมูบอกว่าเขาอยากมาขามมาเที่ยวฟังไทย
อืม
สารแล้วมันป่าเซเข้าอันดับหนึ่ง
มาเที่ยวอีหลีเออ
สาย E ครับโอ้โห
สองสองทีมเลยนะมันธรรมดา
น้องแอนปากเซฮะ ได้หมายเลขอะไรฮะ
อย่าหมานอย่าหมานเลยหมานเลย
สารน้ำมันปากเซครับ
โอ
สิบห้าค้รับ
ย
สิบห้าสายล่างเลยครับ
สายล่างนะฮะ
ทีต่อไปครับเหมือนกันครับมาพร้อมกันฮะ ข้ามฝั่งแม่น้ำโขงมาพญานาคปากเซครับ
พญานาคปักเซนะฮะ
พญานาคเอา เอาโอเคเขาไปพักผ่อนแล้วครับ
เดี๋ยวพักผ่อนแล้วนะฮะ
พญานาคปากเซครับได้ number อะไรครับ
ขอพญานาคแล้วกัน
number seven
เจ็ดนะฮะ
เบอร์เจ็ดครับ พญานาคปากเซมีโอกาสไปตัดด้วยสวัสดิ์รอบแปดทีมสุดท้ายนะตามเส้นทางครับ
โอ้โห
กูเลิกแต่ว่า
อันดับหนึ่งสายจีครับโอ้โหเนี่ยผมยกให้เป็นเต็งเต็งสองของรายการนะ
สายบนแล้วกัน
น้องอลิสวายมาดามมนนะครับ
มาครับน้องอลิสครับ
โอ้โหนี่ก็คือ ในสายเสถียรเอฟซีนะฮะ
นี่ก็หนึ่งในทีมเต็งเหมือนกันฮะน้องอลิส เฮ้ย นี่เจอ
แล้วแล้วนะ ต้องไปตัดกับ เอเนจีเพเกอร์รอบแปดทีมนะครับโอ้โห แล้วไม่จบนะรอบรองยกสลาก โอ้โห เอ เอส ยู เจ็ดยิ้มเฉยฮะ เฮ้ยสปายนี่จำให้เขาเนี่ย อ่าโอเคทีมสุดท้ายครับทีมพี่ชายผมเองฮะหนึ่งหกแปดเอเนจีโอ่งน้ำแข็งครับบายเสดีนะ
โอ้โห
โอ้โห
เอ้ย
ตัวแทนครับ
จานหนูนะฮะ
ทำไมมันล็อกไว้อยู่แล้ว สายล่าง
ไก่จับแน่ได้ก็ได้เด้อ
โอเคเหลือทีมเดียวครับ number
โอ้ย
เบอร์สิบสามครับ สิบสามครับโอเคเราได้แชมป์กลุ่มทุกๆกลุ่มแล้วนะครับ เราได้อันดับหนึ่งครบหมดแล้วต่อไปเป็นอันดับสองเราจะประกบคู่เข้านะครับแต่เงื่อนไขคือถ้าจับเจอสายเดิมจับใหม่นะครับแค่นั้นเลยนอกนั้นประกบได้หมดนะครับ อ่ะเดี๋ยวเริ่มอันดับสองนะครับมาลุ้นกันคุณสูงนะน้องคุณสูงนะเออโอ้โห ผมเชื่อว่าอันดับสองทีมแรกเนี่ยไม่มีใครอยากเจอ ไม่มีใครอยากเจอ กันนิชาพระเครื่องครับมา
เอาละฮะ
โอ้โห กันนิชาไม่มีสิทธิ์เจอเอเนจีพีเกลือนะครับแค่นั้นเลย ในรอบสิบหกทีมนะครับแต่รอบอื่นเจอกันได้ฮะ
กันติชานะฮะ
เบอร์ทูจับใหม่ครับเบอร์สองจับใหม่ฮะเอาเข้าไปเลยจับใหม่ โอ้โห
จะเป็นหักไข่เนาะ
สิบสองครับ
สิบสอง
ประกบคู่แรกนาตาลแคมปิ้งเจอกับกันดิชาพระเครื่องโอ้โห
นาตานแคมปิ้ง
นาตาลครับเจอของแข็งที่สุดละอันดับสองผมว่านะ เป็นอันดับสอง อ่ะโอเคคู่แรกก็ซีดแล้วนะฮะ ทีมต่อไปเออโอ้โห อีกหนึ่งทีมที่ใครก็ไม่อยากเจอนะครับซักเซสสปอร์ตขามใหญ่ครับ
โอ้ที่สองนะฮะ Success Sport
ซักเซสสปอร์ตเอ็กขามใหญ่เชิญตัวแทนหน่อยหนึ่งท่านนะไอติ่งก่อน อ่าโอเคป๊อกแม็กอ่าป๊อกแม็กได้
<laughs>
ซักเซสจะไม่ได้เจอนาตาแคมปิ้งออกไม่เจอกันอยู่แล้วครับ เบอร์สองครับโอ้โห
เออ
โอ้โห สายบน ประกบคู่ที่สองครับ เอจีเพเกิร์ลเอ็กซ์นิลิพัฒน์เก้าสี่เจอซักเซสปอร์ตเอ็กขามใหญ่ คู่แรกสิบนาฬิกาฮะ ทีมต่อไป อีกหนึ่งทีมที่ไม่อยากเจอนะนิรันยนต์อ่านิรันยนต์ครับ
โอ้ย
สายตะการนะแข็งแกร่งทั่วแผ่นนะฮะ
เวสวัสดไปด้วย
ได้หมายเลขแปดครับนิรันยนต์ เจอพญานาคปากเซครับได้คู่ฮะโอ้โห
เออ เฮ้ยเพราะไรเพราะไรนุ่ม
อ่าเดี๋ยวนี้
เออ
พญานาคนี่แชมป์กลุ่มนะฮะ
<laughs>
นิรันยนต์พบกับพญานาคปากเซครับในรอบสิบหกทีมสุดท้ายครับทีมต่อไปครับโอ้โหนี่ก็คืออีกหนึ่งทีมม้ามืดนะ โกดันเนสครับเจอเสียสิบครับ
เออ
เจมาเจน
เย้
ขอถือด้านะขอจับเจอแข็งๆขอเจแอนถือด้านะ
โอ้โห เล่นของตอนนี้สายมูเจอกันนะ
เชิญเชิญเชิญ
มาดามมีคู่แข่งแล้วเดี๋ยวเขาพูดกันเพื่อแล้วนะ
ขอเจอไอ้
โกเดเนสครับ
สางน้ำมัน เจอสางน้ำมันแล้วกัน
เชิญนะ
หมายเลขหก
สางน้ำมัน
เจอเวสสวัสดิ์
เฮ้ยสายเดียวกันสายเดียวกันสายเดียวกัน
มันก็จะมา
ไม่ต้องใส่
มานโพครับเรียกสวัสดิ์ เอาสางน้ำมันไป
โกเดเนสเจอใครครับ หมายเลขสี่ครับเจอน้องอาลิสมา
น้องเอ อ <laughs> กบตังก็เบียดสวัสดิ์
โอ้โหนี่เสือปลาจระเข้พี่กัน แต่ว่าสายบนนี่
โอ้โห
นะก็อย่างว่าอยู่ที่ดวงนะครับไม่มีการล็อกสเปคนะครับรายการเราจับสดๆเลยฮะ ทีมต่อไปครับอันดับสอง อีกหนึ่งทีมทีมในตำนานครับกลับมา จะทวงความยิ่งใหญ่ในรุ่นสิท่า
ท่าทรายสิริชัยนะฮะ
ท่าทรายครับท่าทรายฮะ
โอ้จานเต้มาแล้ว
ไอเสียนะโอ้โหอาจารย์เต้มาเองครับ
จานเต้มาจานเต้มา
โอ้โหตอนนี้คือทีมใหญ่ออกไปหมดแล้วนะ
พรุ่งนี้ต้องเห็นหน้านะนี่
ท่าทรายซิวีชัยครับบายอาจารย์เต้ครับเนี่ยโค้ชเต้ครับ
อ่าแล้วจานเต้จับเองนะฮะ เวสวัสดเลยเวสวัสดเลยเออ เวสวัสดเลย
หมายเลขหกครับเจอ
เวสวัสด เฮ้ยเห็นไหม แม่นไหม
พรุ่งนี้เจอแน่ครับเวสสวัสดิ์ครับ
คือลูกฟุตบอลกลมๆไม่มีลมอยู่ข้างในครับอะไรก็เกิดขึ้นได้เอามีลมบอกผิด โอ้โห
โอ้ยสายบนสายบนครบแล้วนะฮะ
เหลือ อีก สามทีมสุดท้ายนะ เอาผมดูตรงนี้นะครับ แค่นี้เลยนะฮะ ทีมอันดับสองต่อไปครับ น้องพลอยบายมาดามนฮะน้องพลอยครับ น้องพลอยจะไม่เจอพญานาคปากซีอ่ะไม่เจอกันอยู่แล้วครับ เจ้าออฟครับ
เจอเอเอ็น
เจอ เอ เอส ยูไนเต็ดครับเจอกันเอง ต้องเหลือหนึ่งทีมเข้ารอบครับ
เบอร์สิบนะฮะ
น้องพลอยบายมาดามงครับเจอ เอ เอส ยูไนเต็ดครับสองทีมสุดท้ายครับ เพื่อนเฟิร์ส เอฟ ซี และฟูไทเกอร์ครับเชิญพร้อมกันเลยครับ
ไปไปไป
เสียวิทย์เจอสารน้ำมันไปเลย
คือจริงๆมันไม่ต้องจับนะ เพราะว่า ฟูไทเกอร์จะไม่เจอเอเนจีฮะสลับกันนะครับ
สารน้ำมัน
เออ อ่ะโอเคก็เป็นฟูไทเกอร์นะครับจะต้องเจอกับสารน้ำมันปากซีนะครับ แล้วก็เพื่อนเฟิร์ส เอฟ ซี เจอกับหนึ่งหกแปดเอเนจีโขน้ำแข็งนะครับอ่าตามนี้นะครับโอเคครบเครื่องขอบคุณมากครับที่มีส่วนร่วมนะครับ ครบทั้งสิบหกทีมแล้วผมประกบคู่ให้นะฮะรอบสิบหกทีมนะครับ สนามที่หนึ่งคู่แรกนะครับ เอเนจีเทคเลอร์เอ็กซ์อีพัทเก้าสี่พบซักเซสสปอร์ตขามใหญ่สี่นาฬิกาคิกออฟตรงเลยนะครับไม่มีเหลือนะมาช้าปรับแพ้เลยนะครับสิบโมงตรงคุณต้องมาเก้าโมงนะครับ คู่ที่หนึ่งสนาม ที่สองนะครับ คู่ที่หนึ่งสนามสอง น้องอิทไอมาดามุนพบกับโคดันเบสนะครับเตะพร้อมกันนะฮะ ส่วนคู่ที่สองสนามหนึ่งครับเวสสวัสดิ์เจอท่า เวสสวัสดิ์เจอท่าทรายศิริชัยนะครับ คู่ที่สองสนามสองพญานาคปากเซพบที่รันยนต์นะครับ ส่วนคู่ที่สามสนามที่หนึ่งครับเอสยูไนเต็ดพบน้องพลอยใบบานาบน คู่ที่สามสนามที่สองครับหนึ่งหกแปดเอเนจีโขน้ำแข็งพบเพื่อนเฟิร์สเอฟซี คู่ที่เจ็ดสนามที่หนึ่งครับนาตาลแคปปิ้งพบกันติชาพักเครื่องและคู่สุดท้ายครับคู่ที่ สนสนามที่สองครับสามน้ำมันปากเซพบอูไทเกอร์ฮะ อ่าอ่าตอนนี้นึงครับ steal ได้เพียงแค่รอบนี้เท่านั้นนะครับสามคนครับคุณจะได้ใครไปจิ้มทีมที่ตกรอบเท่านั้น นอกนั้นไม่มีแล้วนะครับ ใจตรงกันก็เขาเลือกทีมไหนก็เอาทีมนั้นครับอ่าไม่ผิดครับ ได้สามคนเท่านั้นคนละหนึ่งพันบาทครับนอกนั้นคือไม่ให้ละนะครับมันจะได้เป็นทีมเดียวกันเนาะ อ่าถ้าจะ steal ใครแจ้งในกลุ่มผู้จัดการทีมด้วยนะครับเราจะได้ใส่ข้องไปในแผนรายชื่อครับ อ่าดีลกันได้จบนะครับ โอเคก็ ขอบคุณทุกทุกทีมที่ร่วมส่งเข้ามาสนุกกันนะครับรายการนี้ก็ มันตั้งแต่จับฉลากจนถึง การแข่งขันนะพรุ่งนี้ เหลือสิบหกทีมขอให้ทุกทีมเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ ผู้ชนะเท่านั้นจะได้เข้าสู่รอบต่อไปนะครับขอให้ท่านโชคดีครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เจอกันเพื่อน